นี่ได้สมุดเที่ยวไทยมาใหม่ ตัวนี้นี่มีข้อดียังไงรู้ไหมเราไปเที่ยวจังหวัดไหนก็ตามเนี่ย เราก็จะมีที่ให้ระบายสีนะว่าเราไปเที่ยวจุดไหน ข้อดีของตัวนี้นี่เห็นไหมมันจะบอกอยู่ว่าแต่ละอำเภอเนี่ยมีที่เที่ยว signature หรือว่าที่เที่ยวหลักๆของแต่ละอำเภอมีอะไรบ้างนี่เห็นไหมอย่าง เนี่ย อย่างสุโขทัยเนี่ยเห็นไหมก็จะมี อุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัยเห็นไหมในอำเภอมีอะไรบ้าง มีวัดมีจุดชมวิว มีสถานที่เที่ยวอะไรบ้างนะ ก็จุดเด่นของแต่ละจังหวัดนั้นแต่ละอำเภอ นี่แล้วเราก็สามารถระบายไว้ เอาไว้ด้วยว่าเนี่ยเห็นไหมมีตรงไหนเราไปตรงไหนมาบ้างอย่างเงี้ยเป็นความทรงจำในวัย เราไปในวัยแก่ก็ได้เอาไว้มานั่งดูกันเนาะแบบอย่างเงี้ยว่าเราไปจังหวัดไหนบ้างอำเภอไหนมีที่เที่ยวอะไรพกพาไปได้ทุกที่เลยนะตัวนี้ นี่